โอเคครับผมอันนี้คือการรีวิว QUADCORTEX แล้วกันนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับเนาะก็มาพร้อมกล่องเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเค อันนี้รีวิวนะครับให้กับพี่ชายเลยนะครับ ตัวนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับสำหรับอ่าพี่ชายสุดหล่อนะครับ <coughs> ผมก็ set up ให้ อันนี้คือถ่ายให้ดูก่อนเลยกันนะครับ เดี๋ยวเสียงจะถ่ายให้ดูคลิปหนึ่งอันนี้เป็น rock bottom นะครับ ตามที่พี่ชายขอมาเลยแล้วก็ Sweet Child นะ Sweet Child จะอยู่อันล่างนะ อันนี้ผมตั้งเป็นระบบ preset ไว้นี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวแผนกล้องนิดนึงนี่ครับอ่าจะเอา preset จะเอาอะไรอย่างเงี้ยจะกดตรงนี้ได้เลยนะกันนะครับอ่า preset หรือว่าจะเป็น C หรือว่าจะเป็น Storm อย่างเงี้ยครับนะครับ กดตรงนี้ได้เลย คือใช้งานง่ายสะดวกมาก touch screen ได้เลยนะกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะ ส่วนอื่นๆก็ตามอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงให้ฟังอีกทีนึงนะอันนี้อันนี้คือกดให้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ปกตินะกันนะครับอ่านะครับอ่าค่อยๆกดทีละปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่มไปเลยอะไรกันนะครับนะฮะอ่านะครับกดง่ายครับผมไม่ต้องห่วงนะครับนะกดปุ่มทุกปุ่มหมุนได้หมดนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นแอมนะครับแอมของ Sweet Child นะกันนะครับผมก็ใช้เป็นเอ่อ Fishman นะ Fishman หนึ่งร้อย list นะครับอ่าก็ทุกปุ่มนี่นะครับหมุนได้หมดนะกันครับแล้วแต่เราว่าเราจะปรับยังไงเนาะอันนี้ผมปรับไว้นะครับแต่ผมไม่ขอ save นะเดี๋ยวมั่ว <laughs> นะครับอ่านี่เลยเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับอ่านี่ครับต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นลงขึ้นลงนี่คือการหมุนได้ทุกปุ่มเลยกันนะครับนะครับอ่านะครับซื้อของกับผมไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ซื้อของกับผมก็รู้จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าจะต้องมีวิดีโอแบบนี้ชัดเจนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมเนี่ยขายความชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับอ่านะครับทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพงสีแดงสีน้ำเงินได้หมด <laughs> นะครับคนขายอารมณ์ดีนะครับ <laughs> friendly ทั้งวันนะกันนะครับนะเดี๋ยวผมผมขออนุญาตกดข้ามไปที่อื่นก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะมั่วเพราะว่าผมตั้งไว้แล้ว <laughs> นะครับอ่ะโอเควิธีการดูเวอร์ชันนะครับก็ดูตรงนี้นะสามเหลี่ยมตรงนี้จุดๆนะครับอ่าก็เลื่อนไปเลยนะครับไปที่ setting นะครับแล้วก็ไปที่นี่ครับอ่า driver option ตรงนี้นะครับเพื่อจะเข้าไปดูว่าอัปเดตนะครับอ่าเวอร์ชันไหนอะไรยังไงอะไรกันนะครับอ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเปิดดูอยู่นะ about หรือเปล่าไม่แน่ใจ about เออ about มาที่ about นะครับแล้วก็นี่นะครับ software information นี่ครับเห็นไหมครับอ่ารุ่นล่าสุดเลยนะครับอันนี้ผมได้มาจากน้องชายผมเลยเลยกันนะครับอัปเดตแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับเวอร์ชันปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับอ่านี่เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับเขามีเวอร์ชันมีอะไรบอกหมดนะครับ Wi-Fi ใช้งานได้ปกติครับผมนี่ครับอันนี้คือชื่อ Wi-Fi บ้านผมนะครับข้างบนนะครับนี่ครับคือใส่รหัสก็ใช้ได้เลยเลยกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ของเจ้าของเก่าเขานะกันนะครับอ่านะครับ อันอื่นใช้งานได้หมดมีดง มิดดี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะคือมันเหมือนคอมพิวเตอร์เลยอ่ะพูดง่ายๆเนาะอ่านะครับประมาณนี้นะครับอ่าถ่ายให้ดูเวอร์ชั่นเรียบร้อยแล้วเลยกันนะครับนะสีเสือไฟเฟยนะครับเปลี่ยนได้หมดนะครับแล้วแต่เรานะครับ อ่านี่นะครับ เนี่ยสมมติว่าเราจะอยากว่าเอออยากได้สีหน้าจอสมมตินะครับสมมตินะสีหน้าจอลดลงเห็นไหมครับลดลงตามมือเราเลยเห็นไหมครับ อ่านี่เราปรับไว้ประมาณสิบหกก็ได้ครับกลางๆนะครับแล้วก็สีของปุ่มนะครับก็แจ่มๆแบบนี้เลยแบบสุดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะลดลงก็ได้นะ นี่ลดลงมันก็ไม่เห็น <laughs> เอาสุดไว้แหละเนาะเออนะครับประมาณนี้สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้เป็นมือสองแต่ว่าสภาพโดยรวมนี่ถือว่าโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับบอกได้เลยนะไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่ครับกล่องแล้วก็มีใบอะไรของเขาเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับอ่านี่ผมก็ทำการ set up แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเสียงนะครับให้ฟังอีกทีนึงนะครับนี่แหละครับใครที่ ซื้อของนะครับกับ JUMBOH GUITAR FIRE ก็มั่นใจได้เลยล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้ นะครับทุกปุ่มทุกอันได้หมดนะครับนี่ครับคุณจะแบบว่าเลื่อนไปทางไหนอะไรเงี้ยผมขอเลื่อนมั่วๆแล้วกัน <laughs> เพื่อให้ดูว่าหน้าจอนะครับมันใช้ได้ทุกทุกเขาเรียกว่าทุกอนูขุมขนอ่ะผมเลื่อนแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะเลื่อนแนวทะแยงเห็นไหมครับ นี่แหละครับเนี่ยครับโอ้โหแบบคือมันชัดมากอ่ะนะครับผมไม่รู้ว่าจะชัดเจนได้ขนาดไหนอีกแล้วในการซื้อของกับคนคนหนึ่งที่เรียกว่า ชัดเจนมากๆนะครับ แน่นอนครับผมในเครดิตระดับนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีเสียแน่นอนนี่เห็นไหมครับนี่คือผมลากให้ดูนะครับ มันไม่มีที่ไปแล้วนะถ้ามันไปได้มันก็คงจะไปข้างนอกแล้ว <laughs> โอเคบอลว่าใช้ได้นะครับนะปุ่มเปิ่มใช้งานได้หมดทุกอันหมุนได้หมดนะครับเวอร์ลง volume ดังหมดใช้ได้นะครับนะปุ่ม bank up bank down ก็ใช้ได้เลย นะครับนะอย่างที่เราอ่า นะครับเลื่อนเห็นไหมครับเลื่อนแบงค์นะครับอ่าหรือคุณจะเอา อ่าอันนี้เป็นการเป็น preset นะครับก็เขาเรียกว่าเลื่อน preset แล้วกันนะครับนะประมาณนี้เห็นไหมครับอันสี่อันนี้แล้วแต่แล้วแต่เรานะแล้วแต่ เรากดเดี๋ยวผมไปขอกดดีกว่าเดี๋ยวมั่วไปเรื่อย <laughs> โอเคอยู่อันที่หนึ่งแล้วกันอยู่ใน rock bottom กับอ่าเจ้า สวิชายดีกว่า นะครับน่าจะเหมาะกว่า <laughs> นะครับค่อยๆเรียนรู้กันไปเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะใหม่ล่าสุดเลย แล้วกันนะครับนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอันดับแรกก็คือ test อ่าเขาเรียกว่าปุ่มและการใช้งานต่างๆแล้วก็ test เวอร์ชันนะครับแล้วก็ตั้งเสียงเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปเอ่อคลิปเสียงนะครับให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวเรากำลังจะอัดต่อจากนี้เลยแล้วกันนะครับอ่ะนี่คลิปแรกครับผมนะนี่นะครับอยากให้เห็นเลยว่าคุณซื้อของกับผมหรือใครที่ซื้อของกับผมไม่ต้องห่วงนะครับเราจะมีวิดีโอการ test แบบนี้ให้ดูเลยมันใช้งานได้ปกติแน่นอนของทุกอย่างนะครับนี่ครับในร้านเรานะครับเราไม่ได้แบบเป็นร้านที่ใหญ่โตอะไรแต่ว่าเราเเขาเรียกว่า ชัดเจนมากนะครับ บอกได้เลยว่าชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าค้าขายกันแบบง่ายๆนะครับผมเป็นคนง่ายๆสบายๆเนาะเออนะครับเพราะว่าเรา test กันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับ เวลาส่งมอบส่งอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้สะดวกและรวดเร็วเนาะเออประมาณนะครับนะก็วันที่เอ่อสิบสองใครดูคลิปนี้วันที่สิบสองประมาณผมน่าจะไปถึงประมาณกรุงเทพประมาณบ่ายๆหรือเย็นๆประมาณนี้ แถวฟิวเจอร์ปาร์คนะครับลานจอดรถเนาะอ่านะครับมาก็ ไปเจอกันได้เลยกันนะครับ อันนี้คือผมก็ test ให้พี่ชายเข้าไปก่อนนะครับ เบื้องต้นเนาะเออประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ต้องเสียใจด้วยนะครับ ปิดการขายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ คือมาไวไปไวนะครับนะฮะมาไวไปไวเลยตัวนี้นะครับนะก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือมันชัดเจนมากๆร้านผมนะครับ ก็เลยเรียกว่า ปิดกันแบบไวๆนะครับไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะคือตัวอื่นๆนี่ก็ไปแล้วเยอะแยะมากมายทั้งกีตงกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถนัดลงนัดรับอะไรกันได้อยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค จัดไปครับผม